เอาไปทำอะไรดี ไอติมอีกแล้ว ไปดูสิ วางกระเป๋าไว้ ไปตูอย่าอมตังลูก ไปดูสิคะ เอาแบบไหนด
เดี๋ยวให้ลุงรู้สิ
ี
เอาอะไร
เดี๋ยวยังจ๊ะ
เอาอะไร
เอาแบบไหนดี
น้องเอ๋ย เร็ว
ต่อคิวต่อแถวลูกมาเลือกไอติมเลยก็ได้มาลูกมา มาเร็วเร็ว
ๆชี้ลุงดูสิ
ไหน อืมโอติหมอ
น้องซีอะไรลูก
อืม
จ่ายตังค์ลุงด้วย
แฮะ ห้ามอมตัง
เฮ้ยมานี่
อะไรจ๊ะ
อะไรคะ ฟิงห้าบาทถูกมากเลยอ่ะ
อืมไปแล้ว
ลุงจะหาเจอไหมเนี่ย
อืมไปแล้ว
ไป
ห้าบาทลงหมดไปแล้ว
ห้าบาทหมดค่ะ
มีสิบบาทได้ป่ะอันนี้ได้ป่ะสิบบาทได้ไหม
เยลลี่เหรอ ไม่เอาเหรอคะ
อืม เป็นโบได้ป่ะ
ไม่เอาเอาเปลี่ยนเป็นอะไรป๊อปแปะ
ได้ป่ะ
เอาเรนโบว์ก็ได้เอาเรนโบว์เหรอลูก จ่ายตังค์คุณลุงเลย
สิบบาท ทอนสิบบาทขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เก็บตังค์ไหน วันนี้ได้อะไรมา เรนโบว์โอเค เดี๋ยว กินกันเลย แกะก่อนค่ะ แกะเอาเปลือกทิ้งที่รถลุงไหมลูก ปิ้ง ทิ้งขยะหน่อยค่ะ แล้วทำไมทิ้งไม่หมดอ่ะ
เอาใส่แล้วลูกเอาใส่แล้ว ใส่เลย
โอ้ยระวังรถ มาแล้ว พุ่งมาด้วยความเร็วสูง <laughs> ไปกันนะคะคุณผู้ชม